พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ อี พี สิบ เรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับขีด จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกวิธีการเปรียบเทียบน้ำหนักได้ สอง เปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมและขีดได้ สาม ใช้เครื่องชั่งแบบสปริงได้ สี่ รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระการเรียนรู้การเปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับขีด ให้เปรียบเทียบในหน่วยเดียวกัน ถ้าสิ่งใดมีจำนวนกิโลกรัมมากกว่า สิ่งนั้นจะมีน้ำหนักมากกว่า ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาทำกิจกรรมคิดเลขเร็ววันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ห้าสิบ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลคูณกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาตรวจคำตอบกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสามข้อสองกันก่อนนะคะ จากโจทย์นะคะ เปรียบเทียบน้ำหนักต่อไปนี้ว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากัน จากโจทย์กำหนดข้อความมาให้นะคะ ห้าร้อยกรัมกับหนึ่งกิโลกรัม เมื่อเด็กๆนะคะทำการเปรียบเทียบนะคะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ดังนั้น ห้าร้อย กรัม เบากว่า หนึ่งพัน กรัม มาดูคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะ หนึ่งกิโลกรัม ห้า ขีดกับ ยี่สิบเอ็ด ขีด เด็กๆมาดูจำนวน ยี่สิบเอ็ด ขีดนะคะ เขียนเป็น สอง กิโลกรัม หนึ่ง ขีด ดังนั้นนะคะ หนึ่ง กิโลกรัม ห้า ขีด เบากว่า สอง กิโลกรัม หนึ่ง ขีด มาดูคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากโจทย์กำหนดนะคะ สามสิบเจ็ด ขีดกับ สาม กิโลกรัม สาม ขีด เด็กๆมาดูจำนวน สามสิบเจ็ด ขีดนะคะ เขียนเป็น สาม กิโลกรัม เจ็ด ขีด ดังนั้นนะคะ สาม กิโลกรัมเป็นจำนวนที่เท่ากัน เรามาดูที่หน่วยขีดค่ะ เจ็ด ขีดกับ สาม ขีด ดังนั้น สาม กิโลกรัม เจ็ด ขีด หนักกว่า สาม กิโลกรัม สาม ขีด เด็กๆมาดูคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ ข้อ สี่ จากโจทย์ ยี่สิบห้า ขีดกับ สอง กิโลกรัม ห้า ขีด ยี่สิบห้า ขีด เท่ากับ สอง กิโลกรัม ห้า ขีด ดังนั้นข้อนี้นะคะ ตอบหนักเท่ากัน เด็กๆมาดูคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ ข้อ ห้า เด็กๆมาเปรียบเทียบนะคะ น้ำหนักของ หนึ่ง กิโลกรัม สามร้อย กรัม กับ หนึ่ง กิโลกรัม สาม ขีด หนึ่ง กิโลกรัม สามร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม สาม ขีด ดังนั้นนะคะ ข้อนี้มีน้ำหนักเท่ากันนะคะ มาตรวจสอบคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ ข้อ หก จากโจทย์นะคะ กำหนด หนึ่งพัน กรัม กับ สาม กิโลกรัม สาม กิโลกรัม เท่ากับ สามพัน กรัม ดังนั้นนะคะ หนึ่งพัน กรัม เบากว่า สาม กิโลกรัม เด็กๆมาดูคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ ข้อ เจ็ด สอง กิโลกรัม สี่ร้อย กรัม กับ สิบเก้า ขีด สอง กิโลกรัม สี่ร้อย กรัม เท่ากับ ยี่สิบสี่ ขีด เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ขีด หนักกว่า สิบเก้า ขีด เด็กๆมาดูคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ ข้อ แปด ห้า กิโลกรัม ห้า ขีด กับ หก กิโลกรัมครึ่ง ห้า กิโลกรัม ห้า ขีด เท่ากับ ห้าสิบห้า ขีด หก กิโลกรัมครึ่ง เท่ากับ หกสิบห้า ขีด ดังนั้นนะคะ ห้า กิโลกรัม ห้า ขีด เบากว่า หก กิโลกรัมครึ่ง เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ สิบ ขีด จากภาพนะคะ เด็กๆมาดูน้ำหนักของแตงโมกันนะคะ แตงโมหนัก สาม กิโลกรัม สี่ ขีด หรือ หนัก สามสิบสี่ ขีด จากภาพนะคะ เด็กๆมาดูน้ำหนักของแคนตาลูปนะคะ แคนตาลูปหนัก สอง กิโลกรัม หรือ ยี่สิบ ขีด จากภาพนะคะ แตงโมหนัก สาม กิโลกรัม สี่ ขีด หรือ สามสิบสี่ ขีด แคนตาลูปหนัก สอง กิโลกรัม หรือ ยี่สิบ ขีด เมื่อทำการเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ แตงโมหนักกว่าแคนตาลูป เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ จากภาพฟักทองหนัก สาม กิโลกรัม สอง ขีด หรือ สามสิบสอง ขีด มันม่วงหนัก สอง กิโลกรัม สาม ขีด หรือ ยี่สิบสาม ขีด เมื่อเด็กๆทำการเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ ฟักทองหนักกว่ามันม่วง เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากภาพนะคะ ขนมปังหนัก หก ขีด มะพร้าวหนัก เก้าร้อย กรัม หรือ เก้า ขีด ดังนั้นนะคะ ขนมปังเบากว่ามะพร้าว เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากภาพนะคะ โน้ตบุ๊กหนัก สอง กิโลกรัม หรือ ยี่สิบ ขีด กระเป๋าหนัก สองพัน กรัม หรือ ยี่สิบ เมื่อทำการเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ โน้ตบุ๊กหนักเท่ากับกระเป๋านะคะ มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับขีด ให้เปรียบเทียบในหน่วยเดียวกัน ถ้าสิ่งใดมีจำนวนกิโลกรัมมากกว่า สิ่งนั้นจะมีน้ำหนักมากกว่า เด็กๆทำแบบทดสอบในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ